งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
นายสถาพร เดชศิริ เกิดเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2507 ปัจจุบันอายุ 58 ปี จบการศึกษาสูงสุด ระดับปริญญาโท สาขาการจัดการศึกษา จากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เข้าสู่สายงานผู้บริหารสถานศึกษา ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการ โรงเรียนเทศบาลวัดละหาร จังหวัดนนทบุรี เมื่อพุทธศักราช 2556 โอนย้ายมายังสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงเพ็งวิทยา เมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2563 และย้ายมาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนพันดอนวิทยา เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 ปัจจุบัน ขั้นเงินเดือน 48,220 บาท เงินวิทยาฐานะและค่าตอบแทนพิเศษ 11,200 บาท รวม 59,420 บาท
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกัญญาช่วยหนู นักเรียนระดับชั้นม .5 จากโรงเรียนพันดอนวิทยาค่ะ
และดิฉันเด็กหญิงจุฑาทิพย์พรหมพินิจนักเรียนชั้นม .3 จากโรงเรียนพันดอนวิทยาค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนก็ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการสถาพรเดชศิริค่ะ
ท่านผอ.สถาพรได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนพันดอนพิทยา ซึ่งในฐานะนักเรียนโรงเรียนพันดอนพิทยา ดิฉันได้สังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของโรงเรียนในสถานการณ์ที่ดียิ่งขึ้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ดังนั้นในวันนี้เรามารู้จักกับท่านให้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการบริหารงานค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีครับ ในส่วนตัวของ ครูแล้วในเรื่องของการบริหารการจัดการที่มาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนพันดอนวิทยานี้นะครับ ครูเองนั้นมีแนวความคิดในการพัฒนาโดยการมุ่งพัฒนาตน คนและงาน โดยนำศาสตร์ของพระราชา พระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 คือเข้าใจ เข้าถึงพัฒนา โดยนำความรู้เชิงทฤษฎี และทักษะประสบการณ์การบริหารการศึกษาในยุคใหม่ควบคู่ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ของการเป็นผู้นำที่ดีมาประยุกต์ใช้ในการบริหารสถานศึกษา เพื่อนำองค์กร ในแห่งนี้ให้ประสบความสำเร็จสนองตอบต่อการแข่งขันในให้ทันสมัยในยุคของการเปลี่ยนแปลงโลกการเปลี่ยนถ่ายในศตวรรษที่ 21 นี้ครับ
นอกจากการพัฒนาตนคนและงาน หนูอยากทราบเกี่ยวกับหลักการที่ผอ.ใช้ในการบริหารโรงเรียนค่ะ ว่าท่านผอ.ใช้หลักการใดในการบริหารโรงเรียนที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้นในทุกๆด้านคะ
ในเรื่องของหลักการบริหาร ที่มาอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ ผมเองนั้นจะใช้หลักของ บริหารโดยการแนะให้เขาทำ นำให้เขาดู แล้วก็อยู่ให้เขาเห็นสุดท้ายเมื่อเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งเด็กๆนักเรียนและก็ครูและบุคลากรทำได้แล้วเราก็ เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนนะครับที่ทำงานและอีกส่วนหนึ่งหลักการบริหารที่ใช้การมีส่วนร่วมนะครับเข้ามานะครับในการบริหารโรงเรียนแห่งนี้ก็คือตัวผมเองนั้นจะไม่ ตัดสินใจหรือไม่ใช้แนวความคิดของผมคนเดียวเป็น ตัวชี้เป้าแต่จะใช้4 รอมาเป็นหลักในการบริหารงานในการมีส่วนร่วมก็คือร่วมกันคิด นะครับแล้วก็มาร่วมกันตัดสินใจ เมื่อตัดสินใจได้แล้วเราถึงจะมาร่วมกันลงมือทำเมื่อทำแล้วเราจึงมาร่วมกันประเมินว่าสิ่งที่เราทำนั้นประสบความสำเร็จไหมเพราะในส่วนตัวของผมเองนั้นนะครับเราจะทำงานซึ่งมีแนวความคิดว่าเราจะไม่ทำงานเพียงแค่ให้เสร็จเราทำงานแล้วต้องทำงานให้สำเร็จ โดยการสำเร็จนี้คุ้มค่าไหมกับงบประมาณโครงการที่เราทำแต่ละโครงการลงสู่เด็กเต็มกำลังความสามารถเด็กได้เรียนรู้ได้จริงไหมนะครับซึ่งมันก็จะเข้าสู่เป็นองค์กรอิสระที่เรียกว่า smart นะครับ smart ตรงนี้มันแปลได้หลายอย่างนะครับ smart โดย smart teacher ครูเราก็ต้อง smart มีองค์ความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าแปลแต่ละตัวแต่ละตัวเด็กนักเรียนเราก็ต้อง smart นะครับก็คือมีความรู้สู่ความสำเร็จเรียนรู้ไปต้องมีคุณธรรมควบคู่ไปด้วยกับคุณธรรมเรียนรู้คู่กิจกรรมซึ่งโรงเรียนของเราชัดเจนมากที่สุดในเรื่องของเรียนรู้ที่ลงสู่การปฏิบัติ มันก็สอดรับกับใน โลกศตวรรษที่ 21 นี้ก็คือการเรียนแบบ Active Learning นะครับเรียนรู้ควบคู่ไปกับชุมชนเรียนรู้ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีซึ่งโรงเรียนของเราค่อนข้างที่ได้รับงบประมาณในการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น ตัวอุปกรณ์สื่อหรือบุคลากรที่เป็นครู นะครับเข้ามานะครับโดยเทคโนโลยีเนี่ยมีครูที่มีความรู้ความสามารถทางเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะ ระดับเกรด A นะครับเพื่อมาช่วยกันพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้ สู่ความเป็นเลิศสู่มาตรฐานสากลให้เป็นสถานศึกษาที่ สะอาด ร่มรื่นปลอดภัย เป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษาโรงเรียนที่ทุกคนยอมรับโดยทั้งผู้ปกครองและชุมชนครับ
นั่นหมายความว่าการที่จะไปถึงเป้าหมายถึงระดับคุณภาพการศึกษาที่ตั้งไว้ จะต้องมีกระบวนการในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาใช่ไหมคะ
ใช่ในเรื่องของการพัฒนาศึกษาก็เลยมีแนวความคิดว่าแนวที่ผมพูดตั้งแต่เริ่มต้นนะว่าเราต้องมีแนวความคิดหรือเรียกว่า idea thinking นะครับออกมาในของผู้บริหารนะครับเพื่อมาตกผลึกในการออกในการทำก็คือในเรื่องของโมเดลของโรงเรียนนี้ก็เลยออกมาเป็นว่าพันดอนวิททีมซึ่งคำว่าพันดอนวิททีมแตกแต่ละตัวแต่ละตัวมันจะออกมาเป็นอย่างเช่นตัวแรกก็คือตัว P นะครับก็คือ pattern นะครับก็คือในเรื่องของ pattern นั้นก็คือโรงเรียนของเรานั้นจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับตัว H ก็คือ home นะครับโรงเรียนแห่งนี้ต้องเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองทั้งของครูบุคลากรและนักเรียน ทุกๆคนนะครับให้เขามีความรักบ้านหลังที่สองของเขาตัว A ก็คือ absolute นั้นก็คือต้องมีความสมบูรณ์ครบถ้วนทุกกระบวนการนะครับในการบริหารการจัดการนะครับบ้านหลังนี้นะครับตัว N ก็คือ Network นะครับการมีเครือข่ายนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนชุมชนมามีส่วนร่วมมีเป็นเครือข่ายกับทางโรงเรียนนะครับตัว D นั้นก็คือ development นะครับการพัฒนาที่โรงเรียนของเราจะไม่หยุด นะครับอยู่กับที่นะครับจะพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆๆๆจนทำให้เกิดตัว O ก็คือ output นะครับการมีผลผลิตที่มีคุณภาพนะครับผลผลิตมันจะเกิดจากอะไรได้บ้างผลผลิตที่คุณครูมีคุณภาพทำให้มีผลผลิตที่เกิดจากนักเรียนสู่นักเรียนที่มีคุณภาพผลลัพธ์ที่ดีออกมานะครับ Noble ก็คือมี เกียรตินะครับโรงเรียนเราทั้งครูทั้งเด็กได้รับเกียรติโรงเรียนเรามีครูและเด็กของเรามีศักดิ์และสีนะครับมีความเป็นพันดอนวิทย์นะครับอย่างชัดเจนนะครับตัว W ก็คือไว้ก็คือการมีภูมิปัญญาเด็กนักครูเรามีภูมิปัญญานะครับมีความรู้ความสามารถลงสู่เด็กทำให้เด็กของเราเป็นคนเก่งจากเด็กที่ไม่เก่งก็สามารถเก่งได้จากเด็กที่ไม่ดีก็สามารถดีได้อย่างนี้เป็นต้นต่อไปก็คือ Identity นะครับเป็นเอกลักษณ์ของมีเอกลักษณ์ของตนเองโรงเรียนของเรามีเอกลักษณ์นะครับที่ชัดเจนก็คือเก่งดี to be number one ซึ่งในปีนี้โรงเรียนของเราก็ได้รับรางวัลนะครับเป็นโรงเรียน to be และต้นแบบระดับเงินแล้วนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่บอกเมื่อกี้ไปแล้วว่าเรื่องของเทคโนโลยีนะครับเรามีการมีเทคโนโลยีที่ก้าวไกลมีครูที่มีความรู้ความสามารถทางองค์กรหลักของเราก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัด อุดรธานีนะครับโดยการนำของท่านนายกวิเชียร ขาวขำได้สนับสนุนงบประมาณในด้านของเทคโนโลยีเข้ามาในโรงเรียนนะครับอย่างมากมายและหลากหลายอย่างมีคุณภาพนะครับนี่คือคำว่าพันดอนวิทย์นะครับส่วนคำว่าทีมนะครับก็คือคำว่าตัว T คือ together นะครับเราทั้งครูและเด็กมีความร่วมมือกันนะครับมีความพร้อมเพรียงมีความรักความสามัคคีนะครับเพื่อช่วยกันพัฒนาโรงเรียนของเราแห่งนี้ตัว E ก็คือ everyone ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ achieve นะครับก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับถ้าเรามี2ตัวแล้วมีข้างบนแล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือตัว M ก็คือ more ดังนั้นมันจะต้องเพิ่มพูนเพิ่มเติมให้มากขึ้นในความสำเร็จของเด็กๆให้ได้ 80-100% ครับนี่คือโมเดลที่ทางครูนั้นได้มีแนวความคิดไว้ให้กับโรงเรียนพันดอนวิทยาจนกลายเป็นพันดอนวิถีครับ
ทุกท่านคะหลังจากที่เราได้ทราบถึงกระบวนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของท่านผู้อำนวยการสถาพรเดชศิริไปแล้วนะคะ ในลำดับต่อไปเราจะขอนำเสนอผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการ ในห้วงของวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 1. การส่งเสริมพัฒนาด้านวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตร ที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน โดยมีโครงสร้างหลักสูตร ตามความสนใจของผู้เรียน ในการเลือกรายวิชาเพิ่มเติม ระดับชั้นม.ต้น ระดับชั้นม.ปลาย มุ่งเน้นที่ความสนใจในการประกอบอาชีพของผู้เรียน 2. การจัดการเรียนการสอนตามกระบวนการ Active Learning ได้มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากร ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ ตามแนวคิดการสร้างสรรค์ทางปัญญา Constructivism ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้ หรือสร้างความรู้ด้วยตนเอง ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง โดยที่มีครูผู้สอนเป็นผู้แนะนำ กระตุ้น หรืออำนวยความสะดวก ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ขึ้น โดยกระบวนการคิดขั้นสูง ส่งเสริมให้ครูผู้สอนออกแบบการจัดการเรียนรู้ ผ่านการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้หน้าเดียว เน้นกระบวนการ Active Learning เพิ่มเทคนิคการจัดการเรียนการสอน โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Co-5 Step ให้กับรายวิชาที่เหมาะสม 3. งานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ความสำคัญและสนับสนุน ส่งเสริมให้มีการดำเนินงาน ตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน อย่างเข้มแข็งและจริงจัง ทั้งทีมนำ ทีมทำ ทีมประสาน ซึ่งมีครูประจำชั้น เป็นบุคลากรหลักในการดำเนินงาน ตาม 5 ขั้นตอน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ทั้งในและนอกโรงเรียน ได้แก่คณะกรรมการ สถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน ผู้บริหาร ครูทุกคน รวมไปถึงบุคลากรภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน 4. งานนิเทศภายใน ได้ดำเนินการประชุมฝ่ายบริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ และครูผู้สอน เพื่อมอบนโยบาย และสร้างความตระหนัก และเข้าใจในกระบวนการนิเทศติดตาม 5. งานแนะแนว สนับสนุนให้มีการจัดกิจกรรม ที่ส่งเสริมความสามารถทางการเรียนให้กับนักเรียนทุกด้าน ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลสารสนเทศ เกี่ยวกับการเรียน และคุณสมบัติของบุคคลที่จะศึกษาต่อ ในด้านของทุนการศึกษา ได้ดำเนินการมอบทุนการศึกษาประเภทต่างๆ เป็นประจำทุกปี 6. กิจกรรมสภานักเรียน เปิดโอกาสและสนับสนุนให้นักเรียน ได้เรียนรู้บทบาทหน้าที่ ความเป็นพลเมือง และวิถีประชาธิปไตย มีจิตอาสา และพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ สร้างโอกาสให้สภานักเรียน ได้เป็นผู้นำกิจกรรมต่างๆ และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ เกิดประโยชน์ต่อนักเรียน องค์กร และชุมชน และนี่คือผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนพันดอนวิทยาในห้วงของวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสถาพร เดชศิริ โรงเรียนพันดอนวิทยาค่ะ
แน่นอนค่ะว่าในทุกงานต้องมีอุปสรรคและปัญหา ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนถามท่านผอ.นะคะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามีอุปสรรคและปัญหา หรือ ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมหรือไม่คะ
ในเรื่องของ การทำงานมันเป็นเรื่องปกตินะครับของทุกองค์กรในเรื่องของอุปสรรค และปัญหาที่จะเกิดขึ้นในองค์กรทุกองค์กรแต่ถ้าเราจะแยกหรือจะแบ่งปัญหาที่จะเกิดขึ้นมันจะเกิดทั้งปัญหาภายในและปัญหาภายนอกนะครับเป็นปัญหา internal แล้วก็ external internal คือปัญหาภายในเนี่ยอย่างเช่นหน้าที่ตรงนี้ก็มาดูกันว่าหน้าที่อะไรหน้าที่ของครูและบุคลากรในโรงเรียนพันดอนรู้หน้าที่ตัวเองไหม นะครับทำหน้าที่ของตัวเองสมบูรณ์แบบไหม เช่นเดียวกันปัญหาอันหนึ่งก็คือของภายในของเราก็คือนักเรียนรู้หน้าที่ รู้บทบาทของตัวเองไหมนะครับนี่คือปัญหาหลักที่แต่ละโรงเรียนหรือโรงเรียนของเราจะต้องมาตระหนักนะครับมาแก้ปัญหาซึ่งปัญหาภายในนี่มันไม่ยาก นะครับเพราะมันเป็นเรื่องของ องค์ประกอบภายในของเราผู้บริหารต้องทำหน้าที่บริหารการจัดการนะครับแก้ปัญหาตรงนี้ไปให้ได้นะครับส่วน external หรือภายนอกปัญหาภายนอกเนี่ยนะครับซึ่งเราไม่สามารถจะ control หรือควบคุมได้เช่น ฝนฟ้าตกโรคภัยไข้เจ็บนะครับที่จะเกิดขึ้นเข้ามากระทบ ในโรงเรียนของเรานะครับหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ได้รับมานะครับอาจจะมีคุณภาพที่ประมาณสัก 60 หรือ 70% นะครับเราไม่สามารถจะควบคุมได้เราได้มาเราก็ต้องมาบริหารการจัดการของเรานะครับนี่คือปัญหาภายนอกซึ่งปัญหาภายนอกเนี่ยผมคิดว่าในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเพราะเนื่องจากว่าเราได้รับการสนับสนุนหรือเป็นจุดเด่นนะครับจุดเด่นที่ชัดเจนโอกาสที่ชัดเจนที่สุดที่ทางท่านนายกวิเชียรขาวขำได้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวบุคคลนะครับถ้าพูดถึงตัวบุคคลแล้วเรามาพูดถึง 4M นะครับ 4M ตัวนี้นะครับ M ที่ 1 ผู้บริหารโรงเรียนพันดอนวิทยาหรือผู้บริหารโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเนี่ยโรงเรียนต่างๆไม่ต้องหาเลย นะครับทางอบจ.จัดสรร M ตัวบุคคล นะครับนะM คือ money นะครับคือเงินเข้ามางบประมาณเข้ามาตัวบุคคล man นะครับ man ก็เรียบร้อยนะครับคนเอาเข้ามาแล้วนะครับ material วัสดุอุปกรณ์สื่อต่างๆมีครบหมดเลย โรงเรียนโดยครูเองเนี่ยครูบอกว่าครูน่าจะทำเพียงแค่ management M ที่ 4 คือการจัดการนะครับแก้ปัญหา internal ให้ได้ นะครับแล้วก็ไปนะครับไป เชื่อมโยงกับทางกองการศึกษาทางอบจ.โดยการนำของท่านผอ.ศิริศักดิ์สุวรรณรินทร์นะครับเพื่อให้ท่านช่วยแก้ปัญหาภายนอกที่จะมากระทบกับโรงเรียนของเรานะครับในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของทรัพยากรในเรื่องของบุคคลประสานกับทางต้นสังกัดคือผู้บังคับบัญชาหรือผู้บริหารสูงสุดก็คือท่านนายกวิเชียรขาวขำนะครับนี่คือแนวคิดหรือปัญหาและอุปสรรคแล้วก็แนวนำเสนอก็คือเราอยากจะแก้ไขมีแนวความคิดที่ว่านำเสนออยากจะให้ทำงานให้เป็นเชิงระบบ ทำงานให้เกิดเป็นเชิงระบบแก้ที่ระบบให้ได้ถ้าทุกอย่างมาเป็นเชิงระบบปุ๊บทำงานอะไรมันก็จะเป็นระบบและความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นมากกว่าเสร็จครับผมครับ
จากความมุ่งมั่นตั้งใจและความร่วมมือของผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครองและชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนพันดอนวิทยาเป็นที่ยอมรับของชุมชน โดยส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มเติมขึ้นทุกปี และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องยั่งยืนค่ะ
ต่อไปจะเป็นการนำเสนอผลงาน รางวัลและความภาคภูมิใจของโรงเรียนพันดอนวิทยา ภายใต้การบริหารของท่านผู้อำนวยการสถาพร เดชศิริในช่วงที่ผ่านมาขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ชมรม To Be Number One ต้นแบบระดับเงิน ระดับประเทศ เด็กหญิงนราพรดงสิงห์รับรางวัลวัฒนธรรมวินิตจังหวัดอุดรธานี ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งตะกร้อลอดห่วง รายการ Hoops ตะกร้อ Super Match by Thai PBS ชนะเลิศประเภททีมชาย รองชนะเลิศอันดับ1ประเภททีมหญิง ในกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ 37 เป็นตัวแทนเขต 4 ตะกร้อลอดห่วงชาย การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 ชนะเลิศวิ่ง 400 เมตรชาย ชนะเลิศและรองชนะเลิศอันดับ 1 วิ่ง 200 เมตร การแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 42 รองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันวอลเลย์บอล ยุวชนเอสโคลา รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีหญิง ชิงถ้วยพระราชทาน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี 2 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน และ 3 เหรียญทองแดง กีฬามวยปล้ำและมวยปล้ำชายหาด ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย รางวัลเหรียญทอง สุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันงานประดิษฐ์ใบตอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันหุ่นยนต์อัตโนมัติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รองชนะเลิศอันดับ 2 โครงงานศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันในระดับประเทศ ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช นางสาวอัญชลีสุขมานพ ได้รับพระราชทานรางวัล บุคคลต้นแบบ To be number one
วันนี้เราสองคนต้องขอขอบพระคุณท่านผอ.เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติสัมภาษณ์และตอบข้อสงสัยของพวกเราสองคนนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ
และก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะ หนูอยากให้ท่านผอ.ได้ฝากถึงท่านผู้เกียรติที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้สักเล็กน้อยค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ ผมเองต้องขอขอบคุณคณะผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีโดยการนำของท่านนายกวิเชียร ขาวขำ นะครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของการจัดการศึกษาของโรงเรียนพันดอนวิทยา ที่ทำให้เด็กนักเรียนของเรา มีองค์ความรู้มีคุณภาพในการจัดการศึกษามาโดยตลอดและ นะครับที่ลืมไม่ได้เลย คณะครู คณะผู้บริหาร บอร์ดบริหาร บุคลากรของโรงเรียนพันดอนวิทยา และนักเรียนที่ช่วยกันนะครับทำให้เกิดผลงานเชิงประจักษ์ที่ได้นำเสนอไปในเบื้องต้นนะได้เห็นว่าการทำงานของเราการทำงานแบบมีส่วนร่วม นะครับช่วยกันทำนะครับจนมีผลงานออกมาอย่างหลากหลายนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้และท้ายสุดนี้นะครับอยากจะขอความอ้อนวอนจากคณะกรรมการประเมินนะครับการปฏิบัติงานของผมในครั้งนี้ช่วยกันพิจารณาให้คะแนนหรือให้เปอร์เซ็นต์เยอะๆเพื่อนำเปอร์เซ็นต์นี้ผมจะต้องมาแบ่งปันให้กับคณะ ครูและบุคลากรในโรงเรียนแห่งนี้ เพราะเราผมเองไม่ได้ทำคนเดียว ผมทำเกิดขึ้นได้ก็เกิดจากคุณครูบุคลากรที่ช่วยกันขับเคลื่อนทำให้เด็กนักเรียนของเรามีทักษะทางวิชาการ มีทักษะชีวิต แล้วก็นำไปสู่ทักษะวิชาชีพให้เด็กเราเป็นคนเก่ง คนดีอยู่ในสังคมในโลกใบนี้ได้อย่างมีความสุข ต้องขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Finally, we would like to be a representative of Pandon Wittaya family. Thank you for the management team from the Udon Thani Provincial Administrative Organization by the leadership of Mr. Vishan Khaokam, who has supported the education management, and thank you for the management team, all the teacher and staff at Pandon Wittaya School who have taken good care of us.
ท้ายที่สุดนี้เราสองคนขอเป็นตัวแทนของครอบครัวพันดอนวิทยา ขอบคุณคณะผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี โดยการนำของท่านวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมในด้านการจัดการศึกษา และขอขอบคุณคณะครูผู้บริหาร บุคลากรโรงเรียนพันดอนวิทยาทุกท่านค่ะ ที่ได้ดูแลพวกหนูเป็นอย่างดี ขอขอบคุณค่ะ